วิธีการใช้งานการตั้งค่าตู้แช่สองประตูนะครับ ถ้าเครื่องปิดอยู่ ตัวนี้นะครับ จะเป็นสัญลักษณ์ปิดนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการใช้ตู้ให้ลูกค้ากดปุ่ม power ตัวนี้นะครับ ค้างไว้ ตัวนี้จะขึ้นอุณหภูมิภายในตู้ของลูกค้านะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของ พัดลมที่กำลังทำงานอยู่ในตู้นะครับ ส่วนตัว รูปเกล็ดหิมะ จะเป็นการทำงานของคอมเพรสเซอร์นะครับ ตอนนี้ตัวของ คอมเพรสเซอร์ยังไม่ทำงานนะครับ มันกำลังกระพริบแปลว่ามันกำลังหน่วงเวลาอยู่นะครับ ต้องรอจน สัญลักษณ์รูปเกล็ดหิมะตรงนี้ สว่างขึ้นไม่กระพริบคอมเพรสเซอร์ถึงจะทำงานนะครับผม ส่วนสวิตช์ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับ ไฟภายในตู้จะเปิดนะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง ไฟภายในตู้จะปิดการทำงานนะครับ ส่วนปุ่มตรงนี้ จะเป็น ปุ่มละลายน้ำแข็งนะครับ ถ้าลูกค้ากดปุ๊บ ตัวคอมเพรสเซอร์จะหยุดการทำงานนะครับ จะทำการละลายน้ำแข็ง ถ้าน้ำแข็งภายในตู้ละลายหมดแล้ว คอมเพรสเซอร์ก็จะกลับมาทำงานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ของเราได้ทำงานแล้วนะครับ ตัวของ สัญลักษณ์รูปเกล็ดหิมะ กับตัวของพัดลม จะทำงาน ร่วมกันนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของไฟภายในตู้นะครับ ที่กำลังเปิดอยู่ ถ้าลูกค้าต้องการเซตอุณหภูมินะครับ ให้ลูกค้ากดเซตค้างไว้ นะครับ กดเซตค้างไว้ แล้วก็ปรับลงมา กด ต้องกดเซตค้างไว้นะครับ ถึงจะกดลงมาได้ อุณหภูมิตรงนี้จะเป็นอุณหภูมิภายในตู้นะครับ ถ้าเราปิดเปิดตู้บ่อย อุณหภูมิมันก็จะเปลี่ยนหรือว่าสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับเราเซตเครื่องนะครับอยู่ที่ สี่ องศานะครับ ตอนนี้ตู้อุณหภูมิภายในตู้นะครับอยู่ที่ สิบสองจุดเก้า องศานะครับ คอมเพรสเซอร์จะทำความเย็นจนถึง สี่ องศานะครับ คอมถึงจะตัดการทำงานลงไปนะครับ การทำงานของคอมเพรสเซอร์ในการตัดต่อนะครับ ขึ้นอยู่กับการแช่ของหรือการปิดเปิดเครื่องของลูกค้าบ่อยนะครับ การแช่สินค้านะครับ ลูกค้าไม่ควรแช่สินค้าเกินหลังตะแกรงตรงนี้นะครับ เพราะจะทำให้ลมไม่หมุนเวียน ทั่วตู้นะครับ ทำให้การกระจายความเย็นไม่ทั่วถึงนะครับ ของ จะเย็นไม่ทั่วถึงนะครับ ลูกค้าตรงนี้นะครับ ห้ามแช่ตรง ห้ามแช่เกินตะแกรงตรงนี้นะครับ และส่วนตัวของฝ้านะครับ ฝ้าหรือหยดน้ำนะครับ ส่วนมากจะเกิดตอนช่วงเช้า ช่วงค่ำหรือช่วงกลางคืนนะครับ หรือว่าช่วงที่มี อากาศความชื้นสูงนะครับ เช่นฝนตกพวกนี้ครับ จะทำให้เกิดฝ้าหรือว่าหยดน้ำหน้าตู้เป็นปกติของตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้ การตั้งค่า การปรับอุณหภูมิ การต้องการอุณหภูมิที่สูงขึ้น ให้ลูกค้ากดปุ่มขึ้นลงพร้อมกันนะครับ ถ้าลูกค้ากดปุ่มขึ้นลงเกินห้าวิแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ให้ลูกค้าปล่อยก่อน จากนั้นให้ลูกค้ากดปุ่มลูกศรขึ้นค้างไว้นะครับ ให้ขึ้นเป็น on นะครับ แบบนี้นะครับ พี โอ เอ็น แปลว่า on นะครับ จากนั้นให้ลูกค้ากดปุ่มลูกศรขึ้นลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ปล่อยนะครับ จากนั้นให้ลูกค้าเลื่อนไปที่สัญลักษณ์ อาร์ สอง นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ลูกค้ากดเซต อุณหภูมิสูงสุดของเราที่ตั้งตอนนี้อยู่ที่ สี่ องศานะครับ เราจะปรับ อุณหภูมิสูงสุดไว้ที่ สิบ องศานะครับ ให้ลูกค้ากดเซตค้างไว้ แล้วก็กดลูกศรขึ้นนะครับ ให้ไปถึงเลข สิบ นะครับ จากนั้นลูกค้าก็ปล่อยมือนะครับ รอสักครู่นะครับ จนหน้าจอโชว์อุณหภูมิภายในตู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิภายในตู้อยู่ที่ สิบ องศาแล้วนะครับ ให้ลูกค้ากดเซตอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันการตั้งค่าเมื่อกี้นะครับ แบบนี้นะครับ กดค้างไว้แล้วก็จากนั้นก็ปล่อยประมาณสัก สองถึงสาม วิก็ได้ครับ จากนั้นก็ปล่อย จากนั้นลูกค้าลองตั้งอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับ ให้ลูกค้ากดเซต นี่ครับ เราสามารถ ตั้งอุณหภูมิ สูงสุด ได้ถึง สิบ องศานะครับ ตามที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับ สุดแล้วนะครับ จากนั้นลูกค้าก็ปล่อยนะครับ
วิธีล็อกปุ่มกดต่างๆนะครับ ให้เรากดปุ่ม ลูกศรชี้ขึ้น ค้างไว้หกวิ อ่าหน้าจอก็แสดงตัวอักษร ที โอ เอฟ นะฮะ คือการล็อกปุ่มกด ก็จะดูได้แค่ กดปุ่มเซต นะฮะหรือเปิดปิดไฟ เท่านั้นนะปุ่มอื่นจะกดไม่ได้ วิธีปลดล็อกปุ่มกดก็กดค้างไว้อีกหกวินะครับ หน้าจอก็จะแสดง นะฮะ นะฮะ